ครับ สวัสดีครับนะฮะวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังนะครับ คือมีลูกศิษย์ผมคนนึงนะเขาเทรดได้กำไรเกือบล้านนะครับ แล้วทีนี้ก็มีคนมาถามผมเยอะ เพราะว่าผมเอาเรื่องราวนี้ไปโพสต์ลงในแฟนเพจนะครับ ก็มีคนถามเข้ามาว่าเขาทำยังไงนะครับ อยากรู้จังเลย ก็อ่าสรุปเป็นวิดีโอให้ฟังแล้วกันเนาะนะครับอ่าท่านนี้เขาชื่อว่าคุณนาวนะครับ คุณนาวเนี่ยมาโรงเรียนเป็นคอร์สส่วนตัวออนไลน์นะครับ ก็ มีการเรียนกันจบไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณนาวก็เริ่มไป เทรดจริงๆนะครับ เทรดโดยการใช้เงินจริง ก็ผ่านไปไม่กี่วันนะครับ หลังจากเรียนเสร็จนะครับ ก็เขาบอกว่าผมลงคอร์สคนเดียวเท่านี้นะครับ ผมได้กำไรกลับมาเท่านี้ นะครับ รวมๆประมาณ หนึ่งหมื่น บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้คือวันแรกนะครับ ที่เขาได้กำไรแล้วเขาก็ กลับมาหาผมนะครับ ก็เล่าให้ฟังแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง แล้วก็อีกหนึ่งเดือนผมกลับมารับงานผมนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวหนึ่งเดือนผมจะมารายงานผลการเทรดเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือแชทแรกๆในตอนที่คุยกันนะครับ อ่ะระหว่างนั้นก็เกิดอุปสรรคนะครับ หลังจากที่เทรดไปสักพักก็มีปัญหานะครับ ก็ถามผมว่า ผมโดนรหัสศูนย์สองลากประจำเลยครับศูนย์สองนี่มันเสี่ยงกว่าใช่ไหมจริงๆถ้าคำตอบผมก็จะตอบว่าใช่ นะครับศูนย์เสี่ยงมันศูนย์สองมันจะเสี่ยงกว่านะครับ แล้วก็ การเทรดนะครับ มีปัญหากับศูนย์สองมากเลยนะครับ ก็ปรึกษาเกี่ยวกับเทคนิคนะครับ อันนี้ผมก็ได้ให้คำอธิบายไปว่า ผมขอดูดูภาพหน่อยครับ ว่ามันผิดยังไง มันไม่เข้าใจตรงไหนอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะให้เขาส่งภาพมานะครับ อ่ะจากนั้นยังไม่ทันได้ส่งภาพมาเลยนะครับ ก็ส่งเป็นวิดีโอมาว่าเนี่ยที่ผมเสียเนี่ยผมผมพลาดเพราะว่าผมไปไปเทรดโดยการไม่ได้เผื่อจุดคาดการณ์จุดจบนะครับ ในหลักสูตรผมจะสอนวิธีการคาดการณ์จุดจบว่ามันจบประมาณไหนเงี้ยแต่ว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้คำนวณว่าจบตรงนั้น หรือเข้าด้วยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีปัญหาเรื่องของการเข้าออเดอร์ แล้วก็การคำนวณจุดจบ ก็อันนี้ถือว่าทราบปัญหาก็แก้ไขปัญหานี้ไปนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ อย่าลืมเผื่อ x อะไรนู่นนี่นั่น ตามหลักสูตรที่ผมสอนไปนะครับ อ่ะก็ครบหนึ่งเดือนนะครับเราบอกว่าคนเดียวครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้เรียนเทคนิคนี้นะครับนี่คือผลลัพธ์นะครับ เริ่มต้นจากหนึ่งร้อยนะครับ ผมก็เลยแนะนำไปว่าจริงๆการเทรดเนี่ย พยายามพยายามมาได้ได้กำไรเยอะแหละเราพยายามลด ลด จำนวนเงินลงนะครับ เพราะว่าถ้าเรายังไปไปถือครองยอดเงินที่สูงขึ้นแล้วก็เทรดออเดอร์ใหญ่ขึ้นด้วยเนี่ยนะครับ ความเสี่ยงมันจะสูงตามอย่างที่ผมสอนในคลิป YouTube ว่าอัตราความเสี่ยงมันเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าอ๋อผมมีหนี้ครับ ผมต้องเอาไปโปะหนี้ก่อนนะครับ ก็อันนี้เราก็ไม่ได้ห้ามอะไรแค่แค่แนะนำไปนะครับ นะอันนี้ก็คือยอดที่เขาเทรดได้นะครับ อ่าตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาจนถึงวันที่สิบเจ็ด มกรานะครับ ก็ยอดอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีการเทรดดิจิตอลด้วยนะครับเขาก็เลยเลยลองปรับเทคนิคด้วยบางส่วนนะครับ ว่าผมลองใช้ time frame สิบห้า ทีได้ไหมก็อันนี้ก็เราก็ไม่ได้ห้ามนะครับ ก็สามารถใช้ได้ แต่ก็ใช้ทฤษฎี Y นะครับ ของเทคนิค Upgrade Area เนี่ยในการเทรดนะครับ ก็เห็นบอกว่าวันเนี้ยผมได้ละ สองแสนห้าหมื่น บาท ก็ไม่รู้ว่าไปเทรดโหดอะไรขนาดนั้นนะครับนะอันนี้ก็เป็นภาพที่เขาเทรดดิจิตอลนะครับอ่ะต่อมานะครับก็อ่าเขาก็บอกผมก็พยายามแนะนำครับว่ามันเสี่ยงต่อการล้างพอร์ตนะครับ พยายามอย่าอย่าอย่ายึดที่ยอดออกออเดอร์ใหญ่เกินไป เพราะว่ามันจะล้างพอร์ตไวนะครับเราบอกว่าเทคนิคอะไรก็ไม่รู้อ่าขำๆกันไปอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นยอดถอนของเขานะครับ นี่ยอดถอน ก็ทีแรกผมก็ไม่เชื่อ นึกว่าเขามาแกล้งผมตัดต่อภาพหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็พยายามเช็ค ก็นี่เป็นภาพจริงๆกำไรจริง ๆ นะครับ ไม่ได้มีการตัดต่ออะไรนะ จากที่ผมมองนะครับ เพราะว่ามันมันเช็คได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือยอดถอนของเขา แล้วก็ทักมาอีกทีหนึ่งวันที่สิบเก้านะครับ วันที่สิบเก้าก็ทักมาเอ้ยใกล้หนึ่งล้านแล้วครับ ก็คือเดี๋ยวผมเปลี่ยนภาพให้อ่าภาพนี้นะครับ ก็คือเนี่ยคือยอดเงินฝากเวลาเราเช็ค ไอ คิว นะครับใบแจ้งยอดกับ ไอ คิว Option เราจะเช็คอันนี้ผ่านผ่านมือถือได้นะครับว่าอ่าคุณเนี่ยเงินฝากไปเท่าไหร่กำไรที่คุณได้จากการฝากเนี่ยหักลบกันแล้วมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็คือกำไรเนี่ยสามหมื่นห้าร้อยแปดสิบห้าดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็คือ ยอดเงินนะครับที่ที่เป็นตัวยืนยันว่าเขาทำกำไรจากเท่าไหร่จนถึงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักฐานที่ที่เขาเขาส่งมาให้นะครับ ว่าเขาเทรดได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งรหัสเหล่านี้เราก็เช็คจาก ไอ คิว ได้นะครับว่าเป็นเป็นยอดเงินนะครับที่ถูกต้องไหมอะไรแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือการเริ่มต้นการเทรดของเขาตั้งแต่ช่วงอ่าธันวานะครับ จนมาถึงอ่ามกรานะครับ แต่ผมก็ไม่มีเวลาทำคลิปให้วันนี้ก็เลยอ่ะถือโอกาสว่างก็เลยมาอธิบายให้ฟังว่าเริ่มต้นอย่างไรนะครับ จากหลักร้อยเหรียญนะครับ มาเป็นกำไรหลักหลักหมื่นเหรียญหรือว่าประมาณล้านกับล้านนะครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์เขาคร่าวๆเวลาเขาออกออเดอร์ผมก็พยายามเตือนนะครับ อย่างนี้ผมไม่แนะนำให้สักเท่าไหร่ในผู้เรียนที่ไปเทรดอย่างนี้นะครับ แต่คุณนาวแจ้งว่ามีปัญหาอ่ามีหนี้รถมีหนี้คอนโดอะไรเงี้ยก็ก็อันนี้ผมก็ต้องอยู่ที่ส่วนตัวเขาแล้วว่าเขาอะไรยังไง แต่การออกออเดอร์นะครับ เช่นออเดอร์เนี้ยเป็นรหัสอ่าศูนย์สามอยู่เก้าศูนย์ก็เป็นเทคนิคของ Upgrade Area แต่ก็กดออเดอร์โหดไปนะ <laughs> นะผมก็ไม่อยากจะกดขนาดนี้เพราะความเสี่ยงมันจะสูงขึ้นนะครับ แต่ด้วยความที่เขามองว่าเขาเริ่มต้นด้วยทุนหลักร้อยเขาบอกว่าเออผมยอมรับได้ครับ ถ้ามันเสียผมโอเคครับนะตอนนี้ถ้ามันเสียผมโอเคเขาก็เทรดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสที่ไม่ครบถ้วน แต่ว่าใช้ทฤษฎี Y นะครับ Y กับ X ของเทคนิค Upgrade Area ส่วนหนึ่งก็ถือว่าอ่ากดได้เหมือนกันนะครับ แต่เพราะว่าเขามองว่ารหัสไม่ครบเขาก็กดออเดอร์ต่ำๆนะครับ อันนี้ก็เป็นรหัส ศูนย์สอง นะครับ อยู่ประมาณ เก้าสิบ นะครับ ของเทคนิค Upgrade Area นะครับ ก็พอร์ตเริ่มโตขึ้นละ อ่า นี่เป็นบางช่วงบางตอนนะครับ อันนี้ก็เป็นรหัส ศูนย์สามเก้าห้า นะครับ จุดจบที่คาดการก็เขาจบตรงนี้พอดีนะครับ ถ้า Upgrade Area ชี้เป้าเขาก็ชี้เป้าเอาไว้ตรงนี้เห็นไหมฮะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะครับ บางทีเขาอาจจะเข้าด้วยตรงนี้นะครับ แล้วจุดจบอยู่ตรงนี้ทำให้เขาเสีย มันเป็นปัญหาตอนแรกที่เขาเจอ หลังจากนั้นก็มีการแก้ไขนะครับ อันนี้เป็นผมก็จะกดด้วยเหมือนกันนะครับ รหัส ศูนย์สาม อ่า อยู่ประมาณ เก้าสิบห้า แต่ว่าตลาดไม่ค่อยนักสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นรหัส ศูนย์สอง นะครับ อยู่ประมาณ อ่า แปดสิบ นะครับ แต่เขาใช้ลักษณะการกดเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปที่ สิบห้า นาทีนะครับ เป็นการลองดูนะครับ อันนี้ก็ใช้ทฤษฎีบางทฤษฎีของ Upgrade Area ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็อยู่ที่การปรับใช้ของผู้เทรดว่าปรับยังไงให้เข้ากับตัวเอง อันนี้เขาก็ไปลองดู สิบห้า นาทีนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเทรดดูนะ ก็ปิดจ็อบนะครับ วันนี้เขาก็ส่งภาพมาให้ดูประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือลักษณะการเริ่มต้นของเขานะครับ ว่าเทรดยังไงนะครับ แล้วก็อ่าเริ่มต้นอย่างไรจนมาถึงกำไรขนาดนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่แนะนำมาไว้นะครับ บางคนก็ยังรู้สึกว่า ไอ คิว Option มันโกงนู่นนั่น ผมก็ไม่อยากเข้าข้าง ไอ คิว Option นะครับ ก็พยายามอยู่ตรงกลาง อ่า มันอาจจะมีจุดที่เทาๆดำๆตรงไหน เราก็พยายามพยายามพยายามกันตัวเองเอาไว้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แบบไปเชื่อเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า ไอ คิว Option มันจะอยู่กับเราไปตลอดนะครับ แต่มองว่านะครับโบรกเกอร์นี้มันเทรดแล้วมันเป็นมันมีคนที่ได้กำไรจากการเทรดจริงๆ อย่างผมเทรดเนี่ยผมก็อยู่มาสอง สาม สี่ปีแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ได้กำไรมาทุกเดือนนะครับ ก็ยังมีกำไรติดมือมาทุกเดือนนะครับ ผมก็อยู่รอด ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นอีกเสียงหนึ่งยืนยันว่าเฮ้ยเราสามารถเป็นเทรดเดอร์อาชีพได้ แต่องค์ประกอบของเทรดเดอร์เนี่ยมันมันมีเยอะมากๆในการทำกำไร แล้วก็มันไม่ได้ง่ายไม่ได้สวยหรูอย่างอย่างที่เราเห็นกันว่าเฮ้ยโอ้เดี๋ยวเทรดเลยแล้วก็ได้กำไรละ เท่านี้รวยละจบเลิกเทรด มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ อย่างคุณนาเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์การเทรดมาพอตัวนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเขาอาจจะยังทำกำไรต่อเนื่องไม่ได้ หรือยังไม่มีกำไรก้อนนะครับ ก็เลยมาขอเรียนกับผม อันนั้นคือก่อนเรียนเขาเขาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับ สรุปแล้วนะครับ เรื่องราวนี้ผมนำมาเผยแพร่ให้ฟังนะครับ ว่าคนที่กำลังแบบเสียใจอยู่กับการเทรดหรืออ่ายังเครียดอยู่นะครับ ก็แนะนำให้ฟังประมาณนี้ว่า มันมันมีคนที่ทำกำไรได้จริง ๆ นะครับนะ ไอ คิว เขาแทบจะไม่จำเป็นต้องโกงกันเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เนี่ยดูอย่างเนี้ย แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ เราเสียเราเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาได้กำไรได้ แปดสิบสาม นะครับ เขาได้ค่าส่วนต่างตรงนี้อยู่แล้วนะครับ นะ แล้วก็ตลาดเวลามาพอร์ตจริงๆเนี่ยมันก็เป็นตลาดที่มาจากตลาด Forex นะครับ เราก็สามารถเข้าไปเช็คได้นะครับ ว่าตอนกี่โมง กี่วินาทีกราฟมันอยู่จุดที่เท่าไหร่ มันมีหลักฐาน ยืนยันเราได้นะครับ ดังนั้น การเทรดกับคุณนาวนะครับ เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ประสบผลสำเร็จจากการเทรดนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำได้เหมือนคุณนาวนะครับ อยู่ที่การฝึกฝน อยู่ที่วิธีการ อยู่ที่การวางแผน อยู่ที่ความกล้า โอ้ยหลายๆอย่างนะครับ ฉะนั้น ก็ยกเป็นเคสตัวอย่างให้ดูแล้วกันว่าเป็นตัวอย่างที่ เกิดความสำเร็จจากการเทรดนะครับ อ่ะ คลิปนี้น่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่า เขาเริ่มต้นอะไรยังไงนะครับ ก็สรุปในวิดีโอนี้ฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ สวัสดีครับ